เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามเข้ามาว่า โยมมีอาชีพทำการค้า มีการเสนอราคาไป แล้วลูกค้าที่ติดต่องานเข้ามาเนี่ยเขาก็เป็นพนักงาน ไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัท พอติดต่องานเรียบร้อยเขาก็บอกว่าให้ช่วยเพิ่มราคาเข้าไปหน่อย แล้วส่วนต่างที่เพิ่มเข้าไปเนี่ย เขาก็เอาเข้ากระเป๋าตัวเอง โยมเลยไม่มั่นใจว่าควรทำหรือไม่ และถ้าเกิดมีลูกค้ามาติดต่อกรณีอย่างนี้อีกเนี่ย เราควรจะทำอย่างไร คุณโยม ถ้าหากเป็นกรณีทุจริตแล้วแล้วก็อย่าทำ มันไม่คุ้ม เป็นวิบากกรรมติดตัวเราเองด้วย ซึ่งผลเสียมากกว่าประโยชน์ที่เราเองจะได้รับในขณะนี้เนี่ยมากมายนัก มันเป็นเหยื่อล่อ บางคนคิดว่าถ้าเราไม่ทำเขาก็ไม่จ้างเราไปหาคนอื่น เราก็เสียประโยชน์ ใครๆเขาก็ทำกันเราทำเถอะ ต้องถือหลักว่าเข้าเมืองตาหลิ่วให้หลิ่วตาตาม แต่ถ้าเกิดเข้าเมืองตาบอดเราจะไม่บอดตาตาม ยังไงให้ไปทำผิดศีลเป็นการทุจริต เราไม่ทำไม่คุ้ม ให้ยืนหลักนี้ไปเลย ผลเสียจะเกิดขึ้นทั้งภพนี้ อนาคตเกิดอะไรขึ้นมาปั๊บ เราพัวพันเข้าไปด้วย จะเดือดร้อนในภายหลัง ไม่คุ้มค่ากัน ละจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย วิบากกรรมจะตามมา ก็ยิ่งแย่กันไปใหญ่ แต่ว่าถ้าในกรณีอย่างนี้ทำได้ เอามีเหมือนกันนะ ทำยังไงเอ่ย คือทุกอย่างทำอย่างถูกต้องทุกประการ แล้วถ้าเกิดลูกค้าคนนั้นเป็นคนดี แล้วก็ตั้งใจช่วยประสานงานเราอย่างดี ทำให้งานสะดวกราบรื่นนะ แล้วเราเอากำไรในส่วนเราเองควรได้เนี่ย แล้วตอบแทนเขาเป็นสินน้ำใจ ถ้าอย่างนี้ทำได้ เพราะถือว่าไม่ได้เป็นการทุจริตคอร์รัปชัน ไม่ได้เป็นการเพิ่มราคาเข้าไปโดยไม่ชอบ แต่เป็นการเอาส่วนที่เราเองพึงได้เนี่ย ส่วนของเราเอง แล้วเราให้เขาเป็นการตอบแทนน้ำใจ อันนี้สามารถทำได้ เจริญพร